มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก้าวสู่เวทีโลก รับรางวัล QS Stars 5 ดาว ด้าน Learning Experience Teaching ตอกย้ำความเป็นสถาบันการศึกษาเอกชนระดับสากล ศาสตราจารย์ ดร.บังอร เบ็ญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เข้าร่วมพิธีรับรางวัล QS Stars Rating อย่างเป็นทางการ ในงาน QS Higher Ed Summit: Asia Pacific 2025 ณ มหาวิทยาลัยเกาหลี กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี โดยการได้รับรางวัลครั้งนี้เป็นอีกก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานการศึกษาสู่ระดับสากล โดยเฉพาะด้านการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยได้รับการประเมินในระดับ 5 ดาว จากสถาบันจัดอันดับคุณภาพการศึกษาโลก QS โดยศาสตราจารย์ ดร.บังอร เบ็ญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน นวัตกรรมการสอน และการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อสร้างผู้เรียนแห่งอนาคตที่มีความพร้อมทั้งด้านวิชาการ กีฬา และทักษะชีวิต ดังนั้นการได้รับรางวัล QS Star จะเป็นเครื่องยืนยันว่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ไม่เพียงเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนชั้นนำของประเทศไทย แต่สามารถก้าวสู่เวทีโลกได้อย่างภาคภูมิ พร้อมเดินหน้าพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้พร้อมเผชิญความท้าทายในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง